สำหรับท่านที่ได้ฟังเรื่องประสบการณ์ของเสือหลวงพ่อชาญวัดบางบ่อไปแล้วนะครับ มาครั้งนี้ผมขอหยิบเรื่องใกล้ตัว จะขอเล่าถึงเรื่องปาฏิหาริย์เสือหลวงพ่อสมชายวัดปริวาสบ้าง หลวงพ่อสมชายวัดปริวาสท่านเป็นศิษย์เอกองค์เดียวของหลวงพ่อวงวัดปริวาสนะครับ ใครที่มีนิวาสถาน อยู่แถวแถวถนนพระราม3ผมเชื่อว่าจะรู้จักวัดนี้ดี วัดปริวาสถือเป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่งในกรุงเทพมหานครครับ ส่วนปาฏิหาริย์ที่เกิดกับวัตถุมงคลของหลวงพ่อเนี่ย ผมก็ขอเข้าเรื่องเลยก็แล้วกันสำหรับเพื่อนๆที่ได้ขับรถมา 5 ปี 10 ปีเนี่ย ผมเชื่อว่าต้องมีสักครั้งในชีวิตหนึ่งละครับ ที่เพื่อนๆเนี่ยจะต้องหลับใน ผมเองขอแชร์ประสบการณ์ก่อนเลย ประสบการณ์หลับในของผมเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อตอนอายุผม 30 ต้นๆ ระหว่างที่ผมขับรถขึ้นทางยกระดับที่หน้ามหาวิทยาลัยรามคำแหงครับ ผมมุ่งหน้าจากแยกพระราม 9 ไปแยกลำสาลี ตอนขับขึ้นเนี่ยยังรู้สึกตัวอยู่เลยครับ แต่ปรากฏความรู้สึกเนี่ยไปวูบตอนประมาณกลางสะพานนิดๆ จังหวะที่ผมจะลงเนี่ยปรากฏว่าไม่รู้สึกตัวแล้วครับ ช่วงนั้นเองรถก็เบนไปฟาดกับราวสะพาน เสียงดังสนั่นเลยครับ ตกใจตื่น พร้อมกับเสียงร้องของภรรยา ผมเกือบจะพาตายทั้งรถแล้วครับท่านผู้ฟัง ตอนนั้นภรรยาผมก็กำลังท้องอยู่ด้วยนะ รับรองเลยว่าถ้าหล่นลงไปเนี่ย เป็นข่าวใหญ่อยู่สักวันสองวันละครับ ถ้าหากว่าหล่นลงไปเนี่ย ก็จะพลอยทำให้รถข้างล่างเนี่ย โดนรถของผมทับ อาจจะพานตายกันหลายคนก็ได้ เรื่องปาฏิหาริย์ที่ผมกำลังจะเล่าเนี่ย ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการหลับในเนี่ยแหละครับ แต่ว่าเป็นการหลับในที่พิสดารมาก เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับชายหนุ่มคนหนึ่งครับ ที่มีอาชีพในการใช้รถใช้ถนนอยู่ทุกบ่อย แล้วเขาก็มีเพื่อนรัก คนหนึ่ง เอาเสือมาฝากครับ แล้วก็บอกกับเพื่อนว่า เฮ้ยเพื่อน เอ็งขับรถบ่อย เอาเสือของหลวงพ่อเนี่ยไปเก็บไว้ในรถหน่อยเถอะ จะได้คุ้มครองป้องกันตัว ไอ้ตอนได้มาเนี่ย เขาบอกว่ายังไม่รู้เลยครับว่าเนี่ยคือเสือของหลวงพ่อสมชายวัดปริวาส เพียงแต่ว่าด้วยความเชื่อเพื่อนครับ ก็เอาไปใส่ไว้ในรถอย่างที่เพื่อนต้องการทุกอย่าง เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเย็นวันหนึ่งครับ ระหว่างที่เขากำลังขับรถเหมือนเคย เขาขับตามรถหกล้อคันหนึ่งมา ระหว่างที่ขับตามมานั้นเนี่ย ไม่ทราบว่าหลับในไปตอนไหน แต่ว่าการหลับในของเขาเนี่ยเขาฝันครับ เขาฝันว่าเขากำลังขับรถ ตามหลังรถหกล้อคันนั้นเหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับแต่สิ่งที่เห็นเนี่ยก็คือไม่ได้เห็นภาพตามความเป็นจริง เขาเห็นเสือลายพาดกลอนตัวหนึ่งเดินไปวนไปวนมาอยู่ท้ายรถหกล้อคันนั้นจังหวะที่รถเขากำลังจะเข้าใกล้เข้าใกล้รถหกล้อคันนั้นไปเรื่อยๆ เสือก็ตั้งท่าแล้วกระโจนลงจากท้ายรถหกล้อมาใส่รถเขาครับ เท่านั้นเองตกใจตื่นถึงได้รู้ตัวว่าตัวเองหลับในแล้วก็รีบเบรกได้อย่างทันควันเส้นยาแดงผ่าแปดครับ ท่านผู้ฟังเคยเห็นข่าวไหมครับว่าถ้าหากว่าไปชนท้ายรถหกล้อหรือท้ายรถ10ล้อเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรอด เพราะว่าตำแหน่งของตัวรถเนี่ยมันจะมุดเข้าไปข้างใต้แล้วก็ตัวของคนขับเนี่ยก็จะอัดก๊อปปี้เข้าไปที่ท้ายรถพอตกใจตื่นรอดมาได้สิ่งที่ชายหนุ่มคนนั้นทำก็คือสืบหาจนเจอครับ ว่าเสือที่ตัวเองเอาไว้ในรถเนี่ย คือเสือของหลวงพ่อสมชายวัดปริวาสและได้ตามมากราบหลวงพ่อสมชายถึงวัดเลยครับ ตอนนั้นเองก็มีการถ่ายรูปลงกันในกลุ่มเพียงแต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้เซฟเก็บไว้เป็นที่น่าเสียดายมากมิฉะนั้นแล้วถ้าผมมีเบอร์โทรเนี่ย แหมจะโทรมาสัมภาษณ์ให้ท่านผู้ฟังฟังเลยก็แล้วกันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายอย่างยิ่งนะครับที่ผมเนี่ยไม่ทราบว่าเป็นเสือรุ่นไหนของหลวงพ่อสมชาย แต่ก็ดีไปอย่างครับเพราะว่าถ้ารู้ว่าเป็นรุ่นไหนเนี่ยเดี๋ยวราคาก็จะแพงขึ้นมาอีกโดยตัวของวัตถุมงคลวัดปริวาสแล้วนะครับ หลวงพ่อสมชายปลุกเสกทุกรุ่น ถ้าเพื่อนอยากได้ก็สามารถไปเช่าบูชาที่วัดได้เลย ปัจจุบันหลวงพ่อ ได้บำเพ็ญประโยชน์สืบทอดอายุพระศาสนา ด้วยการไปปิดทองให้ฟรีครับ ไม่ว่าจะเป็นพระธาตุไหนๆหรือวัดไหนๆพระพุทธรูปหรือเจดีย์อะไรก็แล้วแต่ วัดพระธาตุดังๆผ่านฝีมือการปิดทองของหลวงพ่อสมชายมาแล้วทั้งนั้นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นวัดพระบรมธาตุที่จังหวัดนครศรีธรรมราชวัดพระธาตุดอยสุเทพที่จังหวัดเชียงใหม่วัดพระธาตุพนมที่จังหวัดนครพนมนะครับรวมถึงล่าสุดท่านไปปิดทองที่พระธาตุแช่แห้งตัวพี่โบ้เนี่ยพอรู้เรื่องประสบการณ์อย่างนี้ก็รีบเอาเสือหลวงพ่อสมชายมาไว้ในรถด้วยตัวหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆเห็นนี่ก็คือรูปพระราหูของหลวงพ่อสมชายและก็เสือหลวงพ่อสมชายครับผมก็เช่ามาจากที่วัดละครับพร้อมกล่องอย่างที่เห็นเสือหลวงพ่อสมชายผมได้มาในวันที่น้องสาวของผมเนี่ยซื้อรถใหม่ แล้วก็ไปให้ท่านเจิมรถให้ไอ้ผมก็ไม่รอช้าครับรีบวิ่งไปที่ตู้เช่าวัตถุมงคลของวัด เช่าเสือมาตนหนึ่งแล้วก็เอามาให้หลวงพ่อเจิมให้ด้วยแป้งเจิมที่เพื่อนเห็นก็คือเป็นแป้งเจิมที่หลวงพ่อใช้ในการเจิมรถให้กับลูกศิษย์ลูกหาส่วนเสืออีกตัวหนึ่งที่เห็นตัวขวามือสุดก็คือเสือของหลวงพ่อชาญวัดบางบ่อ ที่ผมเล่าให้ฟังในคลิปที่แล้วนั่นแหละครับ ตอนนี้ก็มาถึงมือผมเป็นที่เรียบร้อย ผมก็วิ่งไปเอาวัตถุมงคลของหลวงพ่อสมชาย ในรถเอามาถ่ายรูปให้เพื่อนได้เห็น ว่านี่พี่โบของจริงครับ ไม่ได้คุยโม้แต่ประการใด ในบางครั้งบางคราวถ้าดวงยังไม่ถึงคาด มัจจุราชยังปราณี และเรายังมีความดีอยู่บ้าง วัตถุมงคลก็จะแสดงผลช่วยเหลือชีวิตได้ อย่างเรื่องที่ผมเล่าให้ฟังนี่แหละครับ วันนี้ก็กราบลาทุกท่านไปก่อน ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ